สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับโนสตาคารถมือสองปทุมธานีราคาดีฟรีดาวน์นะครับ วันนี้เราจะพามาดูรถที่เรียกว่าใหม่สุดๆ และบอกเลยว่าตัวนี้นะครับ มีคนแบบถามหากันเยอะมากๆนะครับ กับนี่เลยนะครับ Nissan Almera นะครับ หนึ่งจุดศูนย์ Turbo นะครับ เป็นตัว วี แอล ตัวท็อปสุดเลยนั่นเองนะครับ ตัวท็อปสุดตัวนี้มาพร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาแล้วด้วยนะครับสำหรับราคานะครับ ป้ายแดงนะครับคันนี้ออกห้างเนี่ยจะอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่น กว่าบาทเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ป้ายแดงแต่ว่าของเรานี่มือสองปี ยี่สิบ นะครับ เอาไปราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทพอนะครับสำหรับราคาหน้าร้านนะครับ แต่สำหรับใครที่ดูคลิปนี้มานะครับ รับส่วนลดไปเลย สามหมื่น บาทนะครับ เอาไปคันนี้ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน พอนะครับ โอ้โห ราคานี้แบบคุ้มมากใครที่แบบว่าดูคลิปนี้สนใจอยู่นะครับ แคปคลิปนี้ไว้ก่อนเลยนะครับ ส่งให้กับแอดมินที่ ไลน์ แอด สตาร์คา ของเราได้เลยนะครับ แอดไซ เอส ที เอ อาร์ ซี เอ อาร์ นะครับ มารับส่วนลด สามหมื่น บาทกันไปเลยนะครับ กับเจ้าคันนี้ คันนี้มีข้อพิเศษอะไรอีกบ้าง เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ เป็นรถมือเดียวเลยนะครับ ในส่วนของเลขไมล์เนี่ยจะอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พัน นะครับ ก็ไมล์ประมาณ ห้าหมื่นสี่พัน รถปี ยี่สิบ นะครับ กับตัวนี้บอกเลยว่าราคานี้คุ้มจะจัดอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของสภาพอย่างที่เห็นเลยก็จะเป็นสีแดงนะครับ นี่จะเป็นแดงออกเข้มๆหน่อยนะครับ ไม่ค่อยสว่างมากคล้ายๆแบบผิวแอปเปิลนิดนึง แล้วก็ในส่วนของไฟด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นในส่วนของไฟ Daytime Running Light ตรงนี้มีมาให้แล้วนะครับ ไฟตัดหมอกมีมาแล้ว เนื่องจากเป็นตัวท็อปนั่นเองนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของสภาพโคมไฟก็คือยังใส่กิ้งอยู่เลยนะครับ ก็อย่างที่ว่าครับ เป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะครับ สภาพเนี่ยโอเคอยู่แล้ว แล้วก็ในส่วนของกระจังหน้าอะไรต่างๆนะครับ โครเมียมอยู่สวยๆครบๆเลยคันนี้คือแบบว่าใครอยากได้รถแบบปีใหม่ๆนะครับ แต่ว่าไปออกป้ายแดงเนี่ยไม่ไหวไม่สู้เงินดาวไม่พอนะครับ ตรงนี้เนี่ยสามารถจัดฟรีดาวได้ด้วยนะครับ และราคาเนี่ยลดไปเหลือแค่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเองนะครับ ตามโปรโมชั่นของเราเลยนะครับ เดี๋ยวเราพาให้ดูในส่วนของห้องเครื่องกันต่อว่าคันนี้เป็นยังไงนะครับโอเคครับผมมาเดี๋ยวเราดูห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับ นี่สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะครับ ก็จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพัน ซีซี นะครับ เป็นเทอร์โบนั่นเองนะครับ ของ Almera เลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ ได้ความประหยัดน้ำมันแน่ๆ แต่ว่าเป็นตัวเทอร์โบนะครับ ถ้าใครแบบสายแบบรีบหน่อยนะครับ อยากได้ความแรงเนี่ย ตัวนี้ก็จัดให้ได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ในความประหยัดน้ำมันก็มีมาเรียบร้อยนะครับ ใครสายประหยัดนะครับ หรือสายซิ่งคันนี้จัดการได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของระบบน้ำมันนะครับ ก็คันนี้เป็นเครื่องยนต์นะครับ เบนซินนะครับ ก็จะเติมนะครับ เก้าห้า เก้าหนึ่ง แล้วก็รองรับ อี ยี่สิบ ด้วยนะครับสำหรับเจ้า Almera คันนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ ภายในนะครับห้องเครื่องนะครับก็ลองดูกันเลยนะครับว่าตรงนี้เดิมๆนะครับแต่ว่าคันนี้ผมแจ้งก่อนเลยนะครับในส่วนของแก้มขวานะครับตรงนี้นะครับเคยมีสะกิดมานิดนึงนะครับในส่วนของรอยตรงนี้นะครับก็เลยทำการเก็บสีตรงฝั่งนี้มานะครับชิ้นเดียวเลยนะครับแต่ราคานี้บอกเลยคุ้มอยู่แล้วนะครับนี่นะครับสีมันจะไม่ตรงกับด้านในนะครับแค่ตรงนี้แต่ว่าไม่ได้เข้าถึงตัวโครงสร้างแน่นอนตรงนี้มีอะไรเราแจ้งกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตรงนู้นนะครับนี่อย่างที่ดูเลยเมื่อกี้แก้มขวานะครับเป็นอีกสีหนึ่งนี่แก้มซ้ายนะครับเป็นสีนี้นะครับนี่เดิมๆนะครับฝั่งนี้ก็คือมีรอยมาตรงนู้นเราก็แจ้งกันตามตรงอย่างนี้เลยนะครับแต่ว่าราคาเนี้ยบอกเลยว่าได้ไปเนี่ยคุ้มค่าอยู่แล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของฝากระโปรงอะไรต่างๆเนี่ยนะครับรอยน็อตเนี่ยอยู่เดิมๆอยู่แล้วนะครับไม่ได้มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำมาอยู่แล้วนะครับฝาเนี่ยนะครับฝากระโปรงด้านบนเดิมๆสติกเกอร์มอกต่างๆอยู่ครบเลยนะครับนี่นะครับฝา รอยน็อตอยู่เดิมๆนะครับ ก็บอกเลยว่าได้ราคานี้ไปเนี่ยค่อนข้างคุ้มมากๆอยู่แล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ของเหลวเราเปลี่ยนถ่ายให้เรียบร้อยหมดเลยนะครับและยังมีรับประกันนะครับในส่วนของเครื่องเกียร์กล่องนะครับ อี ซี ยู หนึ่ง ปีหรือ หมื่น โลนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รายการนะครับให้กับรถของเราทุกคันเลยลูกค้าเอาไปเนี่ยคือมั่นใจได้เลยนะครับว่ารถไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับไม่มีย้อมแมวกันแน่นอนนะครับแต่ว่าตรงนี้ถ้าใครยังไม่มั่นใจนะครับนี่เลยเรามีในส่วนของการตรวจสอบสภาพรถโดยบริษัท Go Inspection นะครับก็คือมาตรวจสภาพรถคันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราให้ดูคะแนนกันว่าคันนี้ได้กี่คะแนนนะครับนี่สำหรับคันนี้รับไปห้าดาวเต็มๆนะครับในส่วนของโครงสร้างนะครับแล้วก็ทั้งภายนอกภายในเลยนะครับห้าดาวเต็มๆบอกเลยว่าสภาพเนี่ยการันตีโดยบริษัทนี้เลยนะครับลูกค้าได้ไปเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยนะครับว่ารถจะมีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำหรือเปล่านะครับเท่านั้นยังไม่หมดนะครับสำหรับคันนี้นะครับบอกเลยว่าไม่ใช่แค่รถเดิมๆไปนะครับนี่เลยล้อแม็กนะครับเป็นล้อแม็กขอบสิบเจ็ดเลยนะครับเป็นล้อแม็กแต่งสีดำนะครับขอบสิบเจ็ดแบบเต็มๆซุ้มแน่นๆไปเลยนะครับไม่ต้องเอาไปแต่งเพิ่มเลยนะครับกับราคานี้บอกเลยว่าได้ไปแล้วเนี่ยคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับอ่ะมาตัว วี แอล มีข้อเด่นอะไรอีกบ้างนะครับสำหรับตัวท็อปคันนี้นะครับก็คือนี่เลยด้านล่างนี้นะครับกระจกมองข้างด้านล่างจะมาพร้อมกับกล้องสามร้อยหกสิบองศานั่นเองสำหรับตัวนี้นะครับก็คือจะทำให้เรามีทัศนวิสัยในการขับขี่เวลาเราอ่าถอยรถอะไรต่างๆเนี่ยจะมีกล้องให้ดูเดี๋ยวเราให้ดูในส่วนของออปชันด้านในกันอีกทีนะครับแล้วก็ด้านข้างนะครับก็จะเป็นกุญแจ keyless นะครับมีปุ่ม Smart Entry นะครับก็คือกุญแจแบบนี้นะครับนี่กุญแจ keyless นะครับก็เก็บใส่ไว้ในกระเป๋าได้เลยกดก็ล็อกรถนะครับแบบนี้แล้วกดอีกทีก็ปลดล็อกนะครับเข้ารถกันแบบง่ายดายเลยทีเดียวในส่วนของคอนโซลด้านหน้ากันนิดนึงดีกว่านะครับนี่เลย คอนโซลด้านหน้านะครับก็จะตกแต่งด้วยสีดำเป็นหลักนะครับตัดกับวัสดุที่เป็นหนังแบบนี้นะครับนี่สีเบจนะครับนุ่มๆนิ่มๆนะครับนี่ตัดกันมาแบบสวยเลยต้องตัวท็อปเท่านั้นนะครับส่วนนี้แล้วก็ในส่วนของเบาะนะครับก็จะเป็นเบาะผ้านะครับสีดำนะครับเป็นแบบ two-tone นะฮะเป็นสีขาวตัดกันแบบนี้แล้วก็เป็นเบาะผ้าสีดำอย่างนี้นะครับก็สภาพคืออย่างที่เห็นเลยว่าค่อนข้างใหม่กิ๊กเลยนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับและรถของเราเนี่ยสภาพดีๆทั้งนั้นเลยนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูในส่วนของออปชันด้านในกันนิดนึงดีกว่าครับว่าตัวนี้ให้อะไรมาบ้างนะครับโอเคครับมาถึงด้านในกันแล้วนะครับอย่างแรกเลยเดี๋ยวเราขอสตาร์ทรถก่อนนะครับคันนี้ keyless นะครับเหยียบเบรกนะครับกดนี่ได้เลยนะครับปุ่ม start engine นะครับนี่ก็คือ push start นั่นเองนะครับว้าวโอ้โห เสียงมาแบบสวยงามนะครับโอเคเดี๋ยวเราปิดลำโพงกันแป๊บหนึ่งนะครับโอเคสำหรับคันนี้นะครับนี่เลยในส่วนของเลขไมล์นะครับอย่างที่โน้ตแจ้งไปนะครับคันนี้นะครับเลขไมล์จะอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พัน สำหรับเลขไมล์ประมาณนี้กับรถปี สองพันยี่สิบ นะครับก็ไม่ได้ถือว่าน้อยแต่ก็ไม่ได้ถือว่าเยอะมากขนาดนั้นนะครับก็เรียกว่ากลางๆนะครับเลขไมล์ประมาณนี้แล้วรถของเรานะครับเลขไมล์แท้แน่นอนนะครับคันไหนมาเท่าไหร่เราก็โชว์กันให้ดูอย่างนั้นเลยนะครับไม่มีไปกอไมล์กลับไมล์มาอย่างแน่นอนนะครับกับราคานะครับ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับบอกเลยคุ้มแน่นอนแล้วก็ในส่วนของนี่เลยพวงมาลัยนะครับก็จะเป็นแบบหุ้มหนังสามก้านนะครับแล้วมาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction นะครับรับสายวางสายนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับ ได้เลยแล้วก็เปลี่ยนเพลงหรือว่าลดเสียงตรงนี้กดได้หมดเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับแล้วก็ถัดมาในส่วนของด้านข้างก็จะเป็นจอนะครับนี่เลยนะครับสามารถทัชสกรีนได้นะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับแล้วก็สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ได้ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากเสียบ ยู เอส บี เปิดแมปได้อะไรต่างๆเนี่ยคันนี้ก็จัดการมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับบอกเลยว่าฟังก์ชันสวยงามจอเร็วปื๊ดปาดแน่นอนนะครับถัดลงมาก็เป็นระบบแอร์นะครับก็คือเป็นแบบออโต้นะครับหน้าปัดดิจิตอลนั่นเองนะครับและเกียร์นะครับสำหรับระบบเกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับหัวเนี่ยจะหุ้มหนังมานะครับสำหรับตัวท็อปตัวนี้นะฮะ ก็ถือว่าค่อนข้างสวยงามใช้ได้เลยทีเดียวนะครับแล้วก็การดีไซน์วางอะไรต่างๆเนี่ยเปลี่ยนมาค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับ Nissan Almera นะครับแล้วก็ตรงนี้ทีเด็ดอีกอย่างนะครับเข้าเกียร์ถอยให้ดูนะครับนี่เลยนะฮะเป็นกล้องสามร้อยหกสิบนั่นเองนะครับก็คือจะสามารถดูได้รอบคันเลยนะครับว่าตรงไหนมีเสามีอะไรจุดบอดต่างๆนะครับใครที่แบบขับรถไม่คล่องอะไรต่างๆนะครับตัวนี้จัดการให้เรียบร้อยนั่นเองในการใช้งานจริงนะครับโน้ตก็เคยลองดูแล้วนะครับก็ถือว่าช่วยได้ดีในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าเบื้องต้นเราก็ต้องอ่าลองมองรอบๆก่อนนะครับอย่าไปเชื่อกล้องแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าถามว่าใช้งานเนี่ยช่วยดูได้ไหมก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับสำหรับกล้องตัวนี้นะครับแล้วก็ ในส่วนอื่นๆนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับออปชันภายในนะครับเดี๋ยวเราพาดูในส่วนของรอบคันกันนิดนึงแล้วเดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับโอเคครับผมสำหรับออปชันก็พาดูกันประมาณนี้นะครับใครอยากมาดูรถตัวจริงนะครับสามารถมาดูได้เลยที่จังหวัดปทุมธานีอำเภอลาดหลุมแก้วตรงกับสามแยกวัดบ่อทองเลยนะครับหรือปัก Google Map มาได้เลยนะครับสตาร์คาร์นะครับโอเคมาในส่วนของด้านข้างเดี๋ยวเราให้ดูเบาะหลังกันนิดนึงนะครับสำหรับ Almera ตัวนี้นะครับก็เป็นเบาะผ้าสีดำเหมือนกัน two-tone นะครับตัดด้วยสีเบจนิดหน่อยนะครับตรงนี้แล้วก็สภาพก็ถือว่าโอเคนะครับไม่ได้มีฉีกขาดชำรุดแต่ตรงไหนเลยนะครับ ในส่วนของด้านหลังในสภาพคือแบบค่อนข้างป้ายแดงเลยนะครับเหมือนแทบไม่ค่อยมีใครได้นั่งด้านหลังเท่าไหร่นะครับใครแบบว่าอยากได้รถสภาพดีๆเนี่ยมาดูคันนี้ได้เลยเพราะว่าปีก็ถือว่าใหม่มากๆเช่นเดียวกันนะครับและคันนี้มีอะไรที่ไม่เดิมอีกบ้างนะครับในส่วนของท่อนั่นเองนะครับเพราะว่าคันนี้นะครับจะมีท่อแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับแต่เสียงก็ไม่ได้ดังแต่อย่างใดเลยนะครับในส่วนที่เราสตาร์ทรถให้ดูกันเมื่อสักครู่นะครับก็เสียงไม่ได้ถือว่าเข้ามาเยอะเลยนะครับก็เรียกว่าดังกำลังโอเคนะฮะแล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะครับโฉมนะครับก็จะเป็นโฉมนี้เลยนะครับจะมีในส่วนของสีดำนะครับคาดมาแบบนี้นะครับในส่วนของไฟถอยด้านหลังอะไรต่างๆก็เป็นดีไซน์ที่สวยมากเลยแล้วก็เป็นรุ่นย่อยของเขานะครับ วี แอล Turbo นั่นเองนะครับเป็นเครื่องยนต์ด้วยนะครับสำหรับตัวนี้แล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะครับก็จะมีปุ่มนะครับเปิดจากด้านหลังได้เลยแบบนี้นะครับแล้วก็สามารถทำงานควบคู่กับตัวกุญแจ keyless ได้ด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็กล้องมองหลังนะครับที่เราแจ้งไปว่าเมื่อกี้มีสามร้อยหกสิบเลยนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของสภาพด้านหลังอ่ะให้ดูนี่เลยโครงสร้างกันนิดนึงนะครับซีลด้านในนะครับเดิมๆนะครับรอยเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับฝากระโปรงเดิมๆรอยน็อตเดิมนะครับไม่มีถอดมาเลยนะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับนี่ให้ดูได้เลยว่ารถไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะครับบริษัท Go Inspection ก็เข้ามาตรวจคันนี้เอาไปเลยห้าดาวนะครับโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูสภาพด้านข้างกันนิดนึงนะครับสำหรับสีก็อย่างที่เราพาดูนะครับคันนี้คือไร้รอยขีดข่วนเลยนะครับสภาพแบบมาดีมากๆสำหรับใครที่แบบว่าอยากได้รถปีใหม่ๆแล้วก็ยอดผ่อนนะครับถูกกว่าป้ายแดงเนี่ยมาดูเจ้าตัวนี้ได้เลยนะครับสรุปกันนิดนึงนะครับเป็นคันนี้นะครับ Nissan Almera นะครับ หนึ่งจุดศูนย์ Turbo นะครับ วี แอล ตัวท็อปเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับป้ายแดงเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หกแสนสี่หมื่น เลยนะครับแต่ของเราเนี่ยเอาไปขายเพียงแค่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับพร้อมกับมีโปรนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะครับแคปไปส่วนลด สามหมื่น บาทเลยนะครับเหลือแค่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับและฟรีทุกค่าใช้จ่ายเลยหากใครสนใจนะครับอยากได้โปรโมชั่นดีๆแบบนี้แคปคลิปนี้ส่งให้กับแอดมินของเราได้เลยนะครับที่ ไลน์ แอดหรือโทรเบอร์โน้ตได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด หก หนึ่ง สอง เก้า มารับ Almera คันใหม่ๆกันแบบนี้เลยนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปรีวิวแบบนี้นะครับก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับช่วยกันกดติดตามมันต่างๆให้ด้วยนะครับแล้วก็พิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับอยากดูรถแบบไหนผ่อนเท่าไหร่ก็แจ้งโน้ตมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปประมาณนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ